ด้านการลงทุน การลงทุนหมายถึง การจ่ายเงินเพื่อสินทรัพย์ซึ่งมุ่งหวังว่าจะก่อให้เกิดรายได้ในอนาคต ในทางเศรษฐศาสตร์ การลงทุนคือการซื้อสินค้าที่มิได้ใช้ในปัจจุบัน แต่ใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคต ส่วนในทางการเงิน การลงทุนคือ สินทรัพย์ทางการเงินที่ซื้อมาพร้อมกับความคิดที่ว่าสินทรัพย์นี้จะก่อให้เกิดรายได้ในอนาคต โครงสร้างพื้นฐาน หมายรวมถึงสินทรัพย์ทางกายภาพ เครื่องมือ เครื่องใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการจัดให้มีบริการพื้นฐานที่จำเป็นร่วมกับโครงสร้างพื้นฐาน เนื่องจากโครงการคลองไทย เป็นโครงการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญทั้งต่อประเทศไทย ภูมิภาค และโลก ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก เมื่อโครงการแล้วเสร็จจะก่อให้เกิดผลประโยชน์มหาศาล ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นในด้านการลงทุน การจัดสรรผลประโยชน์ หรือการบริหารจัดการ ล้วนส่งผลโดยตรงต่อโครงการคลองไทยในระยะยาว ขั้นตอนแรกสุดคือ การออกแบบลักษณะการลงทุนของโครงการคลองไทยให้มีความเหมาะสม เพื่อการป้องกันผลประโยชน์ของประเทศชาติ และป้องกันปัญหาที่จะตามมาไม่รู้จบสิ้น โครงการขุดคลองไทย เป็นโครงการที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน และได้รับการเสนอพิจารณาหลายครั้งในหลายรัฐบาล แต่ทุกครั้งกลับต้องประสบความล้มเหลว อันเนื่องมาจากรัฐบาลประสบกับข้อกังวลใจ คือ โครงการขุดคลองไทยเป็นหนึ่งโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แม้จะเป็นสิ่งสำคัญที่นำมาซึ่งความเจริญของประเทศชาติ แต่จำเป็นต้องใช้เงินทุนจำนวนมหาศาล ดังนั้นการลงทุนที่ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเช่นนี้ จะต้องทำอย่างรอบคอบระมัดระวัง เพื่อให้โครงการประสบความสำเร็จ และประเทศชาติได้รับประโยชน์มากที่สุด เพราะการลงทุนจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก การจะให้ใครเป็นผู้ลงทุน และจะบริหารจัดการผลประโยชน์นั้น การออกแบบรูปแบบการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน โครงการคลองไทยให้มีความเหมาะสม ซึ่งรูปแบบการลงทุนที่นำเสนอมีดังนี้ รูปแบบที่ 1 ภาครัฐเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมด รูปแบบที่ 2 ภาครัฐให้เอกชนร่วมลงทุนดำเนินโครงการในลักษณะของการเป็นหุ้นส่วน รูปแบบที่ 3 ภาครัฐรับการลงทุนโดยตรงจากเอกชนต่างประเทศ
รูปแบบที่ 1 แนวคิดที่จะให้รัฐเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมด มีตั้งแต่ปี พ.ศ. 2501 ซึ่งนายปรีดี พนมยงค์ ได้นำข้อเสนอเรื่อง ขุดคอคอดกระ ให้รัฐบาลลงทุนดำเนินโครงการโดยใช้เงินทุนของประเทศไทยทั้งหมด เพื่อป้องกันอิทธิพลและการเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจให้แก่ต่างชาติ โดยประเทศที่ลงทุนขุดคลองไทยในลักษณะเดียวกันนี้ด้วยเงินทุนของรัฐบาล คือ คลองคีลของประเทศเยอรมัน และคลองคอรินธ์ของประเทศกรีซ แต่คลองสุเอซได้รับเงินทุนจากหลายประเทศรวมถึงประเทศฝรั่งเศส และคลองปานามามาด้วย ทำให้ทั้งคลองสุเอซและคลองปานามาต่างอยู่ภายใต้อิทธิพลของประเทศมหาอำนาจ และสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจให้กับประเทศเหล่านั้น ดังนั้นในการลงทุนคลองไทยต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก หากรัฐบาลยืนยันจะลงทุนขุดคลองไทย จะต้องนำเงินมาลงทุนในโครงการ และหากเงินไม่เพียงพอ รัฐบาลย่อมต้องกู้เงิน และก่อให้เกิดหนี้สาธารณะที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ประโยชน์จากการที่รัฐเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมด หากรัฐบาลไทยเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมด ความกังวลว่าจะต้องเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจ หรือการต้องระวังรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติก็จะน้อยลง ดังกรณีคลองคีลของประเทศเยอรมัน
รูปแบบที่สอง ภาครัฐให้เอกชนร่วมลงทุนดำเนินโครงการในลักษณะของการเป็นหุ้นส่วน ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับ Public Private Partnership หรือ PPP การที่ภาครัฐร่วมลงทุนกับภาคเอกชน จัดทำโครงสร้างพื้นฐานในลักษณะ Partnership กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน เป็นที่รู้จักในนามของ PPP หรือ Public Private Partnership การดำเนินโครงการลักษณะนี้กำลังเป็นที่แพร่หลายทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว 1. ความหมายของ Public Private Partnership หรือ PPP ยังไม่มีนิยามความหมายที่เป็นสากลและตายตัว ทั้งนี้หลายหน่วยงานต่างกำหนดนิยามความหมายของ PPP ไว้อย่างหลากหลาย ความหมายของ PPP สามารถสรุปลักษณะที่เป็นสาระสำคัญได้ดังต่อไปนี้ 1. PPP เป็นข้อตกลงระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน ในการจัดทำโครงสร้างพื้นฐานหรือบริการสาธารณะ 2. สำหรับ PPP นั้นมีข้อตกลงหลากหลายรูปแบบ ซึ่งจะใช้รูปแบบใดก็ขึ้นอยู่กับประเภทความต้องการ และภาคส่วนของกิจการ รูปแบบของ PPP การลงทุนแบบ PPP มีรูปแบบความร่วมมือที่หลากหลายแต่ละรูปแบบแสดงออกผ่านอักษรย่อ ซึ่งให้ความหมายดังต่อไปนี้ จากลักษณะโครงการลงทุนแบบ PPP มักปรากฏออกมาในลักษณะของสัญญาสัมปทาน ซึ่งจำแนกรูปแบบการบริหารจัดการได้ 3 ประเภท คือ 1. ตลอดระยะของสัญญา เอกชนเป็นเทิร์นคีย์ 96 ทั้งก่อสร้าง ดำเนินกิจการบริหารจัดการเองทั้งหมด โดยจะให้ผลตอบแทนแก่รัฐตามที่ตกลงกัน 2. ตลอดระยะของสัญญา รัฐมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการของกิจการดังกล่าวร่วมกับเอกชนและแบ่งปันผลประกอบการตามที่ได้ตกลงกันไว้ 3. ตลอดระยะของสัญญา รัฐจ้างให้เอกชนเป็นผู้บริหารจัดการกิจการแล้วนำส่งผลประกอบการให้แก่รัฐ 3 ประโยชน์จากการลงทุนแบบ PPP การดำเนินโครงการในรูปแบบ PPP ที่กำลังเป็นที่นิยมนั้น และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เนื่องจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ส่งผลต่อการเพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการแข่งขัน และช่วยเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจในประเทศระยะยาว แต่เนื่องจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นต้องใช้เงินทุนจำนวนมหาศาล หากภาครัฐดำเนินการลงทุนแต่เพียงผู้เดียวจะต้องประสบกับข้อจำกัดด้านต่างๆ ดังนั้น การให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนดำเนินกิจการโครงสร้างพื้นฐานเพื่อจัดการบริการสาธารณะให้แก่ประชาชน ย่อมเป็นประโยชน์แก่ทั้งสามฝ่ายคือรัฐ เอกชน และประชาชน เนื่องจากการให้เอกชนเข้ามาดำเนินกิจการภายใต้สภาพของการแข่งขัน จะทำให้การดำเนินกิจการมีประสิทธิภาพสูงกว่าการดำเนินโดยภาครัฐอย่างเดียว เพราะการดำเนินการโดยเอกชนเน้นการให้บริการที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ากับต้นทุนมากกว่า
รูปแบบที่ 3 ภาครัฐรับการลงทุนโดยตรงจากเอกชนต่างประเทศ นอกเหนือจากทั้งสองรูปแบบข้างต้น ภาครัฐยังอาจเลือกรับการลงทุนโดยตรงจากเอกชนต่างประเทศได้ด้วย ความเสี่ยงที่สำคัญที่นักลงทุนต่างชาติให้ความกังวลเมื่อต้องมาลงทุนในประเทศกำลังพัฒนา คือ การถูกยึดกิจการจากรัฐบาลของประเทศที่มาลงทุน เช่น กรณีที่รัฐบาลประเทศอียิปต์ทำการยึดคลองสุเอซจากบริษัทคลองสุเอซ ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับ Foreign Direct Investment หรือการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศ หมายถึงการที่บริษัทที่ตั้งอยู่ในต่างประเทศหรือประเทศที่จะมาลงทุน ต้องการมาลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยหรือประเทศที่รับการลงทุน เพื่อสร้างผลกำไรส่งกลับไปยังบริษัทในประเทศของตน ประโยชน์จากการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศ มักเกิดขึ้นในประเทศกำลังพัฒนา โดยการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศจะเข้ามาพร้อมกับเงินทุนระยะยาวและเทคโนโลยีที่มีความเจริญก้าวหน้าสูง การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศผู้ลงทุน เป็นประโยชน์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ต่างประเทศจะช่วยเพิ่มคลังแห่งความรู้ให้แก่ระบบเศรษฐกิจไทย และยังมีการเพิ่มความรู้ด้านการจัดการและการพัฒนาด้านทักษะ เพื่อให้ความรู้เหล่านี้ถ่ายทอดสู่แรงงานและภาคธุรกิจภายในประเทศ